โหมดเจาะธรรมดานะครับ โหมดเจาะโรตารี่หรือว่าเจาะคอนกรีตนะครับ รวมถึงโหมดการสกัดเนี่ยทำได้ทั้งหมดครับสำหรับสว่านโรตารี่ไร้สายไร้แปรงถ่านของ INGCO ตัวใหม่รุ่นนี้นะเป็นขนาด สี่สิบสอง โวลต์ ในกล่องก็เป็นเซตที่พร้อมใช้งานนะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบสอง โวลต์เนี่ยถึง สอง ก้อนนะครับ รวมถึงตัวอุปกรณ์เสริมอย่างเช่น ดอกสว่าน รวมถึงดอกสกัดต่างๆเนี่ยมีมาให้พร้อมเลยครับ การใช้งานก็เริ่มจากโหมดการเจาะทั่วไปเนี่ยเราสามารถปรับประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายหน้างาน ไม่ว่าจะเป็นเจาะหรือว่าเอามาปั่นนะครับในส่วนของสีหรือว่าปูนนะครับในการใช้งานช่างของเรา โหมดโรตารี่ก็จะเหมาะสำหรับในการเจาะผนังอิฐต่างๆ หรือว่าเป็นผนังคอนกรีตเนี่ยเจาะได้อย่างสบายนะครับ ตัวอย่างผมเจาะแบบสุดปลายดอกเลยก็สามารถที่จะทำได้ โหมดสุดท้ายก็คือโหมดของการสกัดนะครับ เราสามารถที่จะปรับ หมุนหัวนะครับให้ได้ตามทิศทางของเราได้ จากนั้นก็ปรับมาที่โหมดสกัดก็สามารถใช้ในงานที่สกัดแบบหนักๆได้สบายนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้กำลังมาถึง สองจุดห้า จูล พร้อมอัตรากระแทกเนี่ยถึง ห้าพัน ครั้งต่อนาทีเลยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานหนักนะครับ ท่านใดกำลังมองหาสว่านโรตารี่ไร้สายไร้แปรงถ่านไว้ใช้งานแนะนำเป็นของ INGCO รุ่นนี้นะครับ ขนาด สี่สิบสอง โวลต์ เหมาะสำหรับใช้งานหนักมากๆครับ